ยายคนนั้นแกเดินมายังไงล่ะหน้าไม่เงยไม่มองทางไปข้างหน้ากันละฮะพานหิน ไอ้เงียบไปเลยนะไอ้นัทอยู่เฉยๆ อยู่เฉยแล้วเงียบไว้ไอ้นัท
เจ้าหินพลานหนุ่มวัยสามสิบต้นๆที่เติบโตมาในหมู่บ้านกลางป่าทางแถบพื้นที่เทือกเขาบรรทัดครอบครัวของหินเป็นครอบครัวล่าสัตว์ หินถูกฝึกให้เป็นพรานที่เก่งกาจ โดยพรานสง่าผู้เป็นพ่อนอกจากฝีมือการเข้าป่าล่าสัตว์พรานหินยังเรียนรู้วิชาอาคมคาถาปราบผีป่าสืบทอดมาจากพรานผู้เป็นพ่ออีกด้วย ทว่าการเข้าป่าในครั้งนี้มีเจ้านัดเพื่อนเกลอได้ขอติดตามพรานหินมาตามส่องสัตว์ด้วยคน เจ้านัดไม่ได้ช่ำชองเรื่องเข้าป่าแต่ถนัดรับจ้างทำงานใช้แรงงานเสียมากกว่า แต่ในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมามีเรื่องราวสุดแปลก ที่ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้มาจากทางป่าและมีคนที่ลองเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่เคยกลับออกมาเลย วันนี้ที่พรานหินจะเข้าป่าเลยทำให้ผู้เป็นพ่อค่อนข้างกังวล
พ่อว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดา อาจจะเป็นผีสางก็ได้นะ พวกเองจะเข้าไปกันจริงๆเหรอ
ผมว่าไม่ใช่ผีสางที่ไหนหรอกครับ อาจเป็นแม่ใจร้ายที่ไร้ความรับผิดชอบมาทิ้งลูกไว้ในป่าหรือเปล่า
เจ้านัดที่มีความหลังฝังใจในอดีตที่แม่ทิ้งไปตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยทำให้ต้องอยู่สองคนพ่อลูกได้ยินเรื่องพันนี้ทีไรรู้สึกของขึ้นถึงขั้นต้องสบถออกมาสารพัดคำด่า
คงไม่มีอะไรหรอกพ่อ นี่ก็ผ่านไปสองสามเดือนแล้วที่ไม่มีเสียงเด็กร้องหรืออาจจะเป็นจริงอย่างที่เจ้านัทมันพูดก็ได้ อาใช่ถ้าข้าเจอแม่เด็กนี่นะจะตีให้ก้นลายเลย
ทำเป็นเล่นนะไอ้นัท เออเอองั้นเดินทางปลอดภัยกันล่ะ
จ้ะพ่อฉันไปแล้วนะ ไปแล้วนะลุงเดี๋ยวเก้งมาฝาก
พรานหินและเจ้านัท ต่างพากันลัดเลาะตามแนวป่าที่เกือบจะเสื่อมโทรม เส้นทางแคบๆกับทางเดินที่เต็มไปด้วยรากไม้เก่า ทั้งที่ในอดีตป่าแถบนี้เคยเป็นป่าดงดิบชื้นขนาดใหญ่
ไอ้เหี้ยฝีมือที่ใช้ได้เลยนะพ่อพรานสุดหล่อ ก็แง่ละสิ จะให้เสียชื่อลูกชายพรานใหญ่ได้อย่างไรกัน
พอส่องสัตว์ได้ตามที่ต้องการแล้วก็ถึงเวลาบ่ายคล้อยไปแล้วพรานหินจึงเดินนำเจ้านัทพาเพื่อนเกลอลัดเลาะฝ่าดงป่าเสื่อมโทรมไปป่าลึกเรื่อยๆ ต้นไม้เขียวกระจีนานาพันธุ์ถูกซ่อนตัวราวกับเป็นคนละป่ากับทางเข้า
โอ้โหพรานทำไมพอเรายิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ข้างในป่าบ้านเรายิ่งดูอุดมสมบูรณ์เช่นนี้ ราวกับว่าเป็นคนละป่ากันเลย ที่เป็นเช่นนี้ข้าว่าคงเป็นเพราะพวกลักลอบตัดไม้ทำลายป่ามันไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงป่าลึกได้ก็คงแอบตัดไปได้แต่แค่ต้นไม้ตรงปากทางเข้านั่นแหละ หรือไม่พวกมันก็เคยเจอกับอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขาผีป่าผีเขาเล่นงานเสียจนหัวโกรนใช่หรือไม่ล่ะพราน อย่าไปทักซีซัวสิเอ็งนี่
เดินมาได้สักระยะ ทั้งคู่ก็เจอกับต้นไม้ใหญ่ที่พอจะขัดห้างค้างแรมกันได้ และเมื่อฟ้ามืดลง ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงย่ำใบไม้อยู่ไม่ไกลดังออกมาจากความสลัวทางแถบต้นไม้ด้านหน้า ยายแก่หลังค่อมผมสีขาวโพลน เดินฝ่าออกมาจากความมืด กำลังเดินตามไอ้เจ้าลูกกลมๆที่คล้ายคลึงกับลูกมะพร้าวแก่ลูกกลมๆนั้นมันกลิ้งบ้างลอยบ้างดูแล้วคล้ายกับลูกโป่งที่ถูกชักเชือกดึงไปมาแต่จะนำหน้าอยู่ตลอด
ยายคนนั้นแกเดินมายังไงล่ะหน้าไม่เงยไม่มองทางไปข้างหน้ากันละฮะพรานหินแล้วนั่นมันอะไรกลมๆลอยอยู่ข้างหน้ายายวะแล้วนั่นแกจะไปไหนอ่ะไปช่วยยายแกดีหรือเปล่าพราน เอ็งเงียบไปเลยนะไอ้นัทอยู่เฉยๆ
ทันใดนั้นจู่ๆยายแก่ก็หันมาทางเขาทั้งสอง ตาอันมืดบอดของแก ดวงตาคู่นั้นเป็นสีดำสนิท ปากยิ้มแต่ตาไม่ยิ้มด้วย
เฮ้ยอะไรวะ อยู่เฉยและเงียบไว้ไอ้นัท
ไม่นานนักก็ปรากฏเสียงคนผิวปากร้องเรียกยายแก่เสียงนั้นทำให้ยายผู้นั้นต้องละสายตาที่มองมาอย่างทั้งคู่พอยายหันหลังกลับไปอย่างต้นเสียงก็ได้ปรากฏเป็นความสยดสยองที่ทั้งคู่จะไม่มีวันลืม เพราะที่เห็นเป็นลูกมะพร้าวแท้จริงแล้วมันเป็นศีรษะของชายแก่หรือที่พานหลายคนเรียกกันว่ากลิ้งดง ผีที่มีแต่หัว ยายแก่คนนั้นเดินตามอย่างว่าง่ายก้มหน้าลงมองแต่พื้นเหมือนกับว่าหัวกลมๆนั้นกำลังนำทางแกไปที่ไหนสักแห่ง
นั่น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 มันอะไรอ่ะ ก็ผีกลิ้งดงยังไงล่ะวะข้ารู้ตั้งแต่แรกเห็นแล้วปะปะเป็นเพราะยายคนนั้นแกตาบอด ถึงได้ไม่รู้ว่ากำลังเดินตามเสียงผีกลิ้งดงที่นำทางไปอย่างนั้นเหรอนั่นมันกำลังลวงยายไปหลอกใช่หรือเปล่าวะ เองเข้าใจผิดแล้วกลิ้งดงมันไม่ได้นำทางคนเป็นหรอก มามามาหมายความว่าไงอ่ะ ก็ตามที่บอกนั่นแหละกลิ้งดงมันจะนำทางก็แค่ดวงวิญญาณหรือผีเท่านั้น อย่างไรก็ตามคืนนี้เองห้ามลงไปจากห้างเด็ดขาดนะ จ้ะพี่พราน
ในเวลาสองยามพลานหินนอนกอดปืนลูกซองไว้แนบอก เวลาเช่นนี้เหลือเพียงเจ้านัดที่นั่งทำตาปริบๆเพราะความที่นอนไม่หลับ เสียงเด็กทารกร้องแว่วมาตามสายลม พอสักพักก็มีเสียงฮัมเพลงกล่อมเด็กเข้ามาแทรก จู่ๆก็มีเสียงย่ำใบไม้ฝ่าความมืดออกมาจากทางเบื้องหน้าของเจ้านัดจนเผยให้เห็นเป็นหญิงสาวปริศนาเธอแต่งกายในชุดชาวบ้านกำลังอุ้มทารกน้อยที่อยู่ในห่อผ้าพร้อมกับเสียงร้องอูแวของเด็กทารกที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด
พี่ พี่จ๋า ช่วยลูกฉันด้วย
เฮ้ยผู้หญิงที่ไหนมาอยู่ในป่าลึกขนาดนี้
เจ้านัดรู้สึกประหลาดใจไม่ชอบมาพากล กับหญิงสาวปริศนาที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นกลางป่าดง
อย่าสงสัยในตัวฉันเลยจ้ะพี่ ฉันไม่ได้มาร้าย ฉันมาขอให้ช่วยลูก ถือว่าสงสารลูกฉันเถอะนะจ๊ะ
แล้วแล้วแล้วเองมาจากหมู่บ้านไหนทำไมมาเดินอยู่ในป่าค่ำๆมืดมืด
ฉันมาจากหมู่บ้านป่าฝั่งตรงนู้นจ้ะ พี่ก็ผ่านมาเมื่อช่วงบ่ายคล้อยไม่ใช่เหรอจ๊ะ ฉันมาขอยา พรานหินเองก็รู้จักฉัน ลูกฉันไม่สบายจ้ะพี่ ดูสิร้องไห้ไม่หยุดเลย
อย่างงั้นเองเหรอ งั้นเองบอกข้ามาก่อนว่าเองเป็นคนหรือผี
เป็นคนจ้ะพี่ ฉันไม่มีเวลามากหรอกนะ พี่พอจะมียารักษาลูกฉันไหม
ได้งั้นรอข้าเดี๋ยว
เจ้านัดรีบเอื้อมมือไปหยิบห่อยาสมุนไพรในย่ามก่อนลงจากห้าง
ลูกเองเป็นอย่างไรบ้าง
ตัวร้อนจีเลยจ้ะพี่ พี่ลองอุ้มดูสิ
เนื่องจากเจ้านัดกำพร้าแม่ไปตั้งแต่เด็กก็อดที่จะสงสารเด็กไม่ได้แต่เมื่อเขาเปิดผ้าคลุมก็เจอกับภาพที่สยดสยองเพราะสิ่งที่อุ้มไว้นั้นไม่ใช่เด็กแต่มันเป็นหัวชายแก่หรือผีกลิ้งดง และเมื่อเขามองไปที่หญิงสาวเธอกลับกลายเป็นยายแก่ที่เขาเห็นในช่วงเย็นนั้นเอง
ช่วยด้วยช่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 วยข้าด้วยพรานหินผีหลอก อ้าวเฮ้ย เอ็งลงมาจากห้างไปทำอะไรถอยไป นั่นนั่นนั่นมันหัวอะไรกันมันนะพรานหินพรานหิน นั่นมันคือกลิ้งดงกับผีปอบ ช่วยข้าด้วยข้ากลัวแล้ว เออก็รีบขึ้นห้างมาสิวะเร็วๆเข้า
เจ้านัดรีบไต่ขึ้นบนห้างกระทั่งสามารถไต่ขึ้นได้ทันท่วงทีจากนั้นกลิ้งดงก็ลอยสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ข้อสังเกตประการหนึ่งคือ กลิ้งดงมันไม่สามารถลอยขึ้นสูงกว่าห้างที่พลานหินสร้างไว้ได้ เนื่องจากอาคมของพลานหิน
ไอ้กลิ้งดงแกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ไม่เช่นนั้นข้าจะเอาให้ออกมาหลอกใครไม่ได้อีกเลย
กลิ้งดงมองทั้งคู่อย่างไม่สะทกสะท้านและพยายามลอยขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ยอมใช่ไหมงั้นเจอนี่
พลานหินยิงไปที่กลิ้งดงด้วยกระสุนที่ลงอาคมไว้จนมันสลายหายไป
เอ็งก็อีกตัวอยากเป็นเหมือนเพื่อนเอ็งใช่ไหม
ปอบยายแก่เมื่อเห็นคาถาอาคมของพรานหินแล้วก็ค่อยๆถอยเข้าไปในความมืดเมื่อพรานหินและนัดเพ่งในความมืดดีๆกลับเห็นกลิ้งดงนับสิบมองพวกเขาอย่างเครียดแค้น
คืนนี้อย่าได้ห่วงเพราะข้าไล่มนไว้แล้ว ถ้าฟ้ายังไม่สว่างก็อย่าลงจากห้างอีกเด็ดขาด จ้า
พอรุ่งเช้าพรานหินและเจ้านัดก็ต่างพากันเก็บของไต่ลงจากห้างและเจ้านัดยังคาใจจึงได้ถามเรื่องนี้ระหว่างทาง
ตกลงแล้วเรื่องเมื่อคืนข้าเพิ่งจะเคยเห็นนะเรื่องสยดสยองนั่นที่ผ่านมาตอนเข้าป่าก็มักจะเจอพวกผีโป่งข้างผีพรายก็เคยเจอ คราวนี้เป็นกลิ้งดงแต่เองจำเรื่องมาตอนโพเพที่เห็นได้หรือไม่
เจ้านัดพยักหน้าตอบพรานหินเล่าให้หายคาใจว่าหญิงแก่ก็คือปอบส่วนทารกก็คือกลิ้งดงที่นำทางปอบตาบอดและล่อลวงคนเพื่อไปกิน
จริงๆข้าเองก็เพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้แต่เองนี่สิข้าเตือนอะไรเองก็ไม่เคยฟังเลยเกือบเป็นอาหารปอบแล้วไหมล่ะ เขาขอโทษต่อไปจะเชื่อฟังเองทุกอย่างเลยอย่าโกรธข้านะท่านพราน เฮ้ยเออ